ปิดเทอมใหญ่นี้มีซัมเมอร์ประเทศไหนบ้าง นิวซีแลนด์ แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาแนะนำโครงการซัมเมอร์ช่วงปิดเทอมกันนะคะ สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองคนไหนที่อยากสมัครโครงการซัมเมอร์ต่างประเทศ แต่ยังมีความกังวล ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะเรามีพี่เลี้ยงคนไทยพาบินไป อยู่ดูแล แล้วก็พาบินกลับเลยค่ะ ใครชอบที่เที่ยวธรรมชาติ ชอบทะเลสาบสวยๆ ชอบสัตว์ อยากสัมผัสชีวิตมัธยม ใส่ยูนิฟอร์มกลมกลืนไปกับนักเรียน local แนะนำซัมเมอร์ประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง เดือนและก็แบบ สอง เดือนค่ะ ส่วนใครชอบเมืองใหญ่หน่อย อยากสัมผัสการเรียนในโรงเรียนมัธยม แบบไม่ใส่ยูนิฟอร์ม มีกิจกรรมเดินป่าขึ้นเขา เล่นสกี เล่นสเก็ต ได้เที่ยวทั้งในเมืองและทั้งแบบธรรมชาติ แนะนำโครงการซัมเมอร์ประเทศแคนาดา หนึ่ง เดือน ที่เมืองแวนคูเวอร์ เมืองที่อากาศดีที่สุดในแคนาดาค่ะ ส่วนใครเป็นสายคลาสสิก ชอบเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มี museum เยอะๆ มีที่ช้อปปิ้งแน่น ได้เรียนในโรงเรียนภาษากับ Native Speaker สำเนียงบริติชแท้ ต้องซัมเมอร์ประเทศอังกฤษ สาม สัปดาห์ที่ลอนดอนเลยค่ะ ส่วนน้องๆ คนไหนชอบเมืองที่มีสีสัน สนุกสนาน มีกิจกรรมให้ทำหลากหลาย ได้เรียนหลักสูตร High School Preparation ในโรงเรียนภาษาชั้นนำ ต้องซัมเมอร์ออสเตรเลีย หนึ่ง เดือนที่เมลเบิร์น หนึ่งในเมืองน่าอยู่อันดับต้นของโลกค่ะ ทำไมต้องไปซัมเมอร์กับ Dream Abroad โปรแกรมสุดคุ้มกิจกรรมจัดเต็มแบบไม่กัก พี่เลี้ยงดูแลดีใส่ใจ ตั้งใจฝึกฝนให้น้องๆ ได้ประสบการณ์ ได้แนวคิด และเติบโตไปกับทริปต่างแดน เจ้าหน้าที่ดูแลกิจกรรมเป็นคน local แนะนำชีวิตแบบคนที่นั่น ได้ประสบการณ์จริงที่ต่างจากนักท่องเที่ยว โอกาสแบบนี้มีแค่ในวัย high school เท่านั้น สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักเข้ามาถามที่ Dream Abroad กันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใคร ๆ ก็ไปได้